อ่าส่วนวันนี้ผมนำเสนอเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ หิ้งพระเหมือนกันนะครับ เป็นงานเข้าเดือยทั้งหมดเป็นขั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าประกอบแบบไหน มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกชิ้นนะครับ ประกอบง่ายอ่าเริ่มประกอบเลย ตัวนี้เป็น ที่วางแจกันใส่เข้าไปเลยครับ ตำแหน่งนั้นเราก็เลือกเอาแล้วกัน ว่าจะให้อยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ ที่เราชอบ ซ้ายขวานะครับอ่า มันจะตึงมือนิดๆก็มันจะพอดีของมันอยู่ ตัวนี้เป็นฐานนะครับ ใส่เข้าไปเลยอ่าซ้ายก็ได้นะครับ หรือว่าจะขวาก็ได้แล้วแต่เราอ่า อ่า ก็พอใส่แล้วปุ๊บมันจะมี เดือย อยู่ตรงกลางนะครับ ใส่เข้าไปเลย อ่า ก็จะมีรูอยู่ด้านหลัง ก็ใส่น็อตเข้าไปเลยนะครับอ่าบางทีพระมันอาจจะมีน้ำหนักบ้างนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ต้องมีน็อต ไขควงนะครับ ตัวเดียว อ่า คือประกอบง่ายนะไม่ยุ่งยากนะครับใส่ให้พอตึงมือนะครับ อ่าพอ แค่นี้ครับเสร็จแล้วหิ้งพระ แต่ว่าสีเนี่ยผมยังไม่ได้ทำนะครับ อ่าหิ้งพระแบบ modern หิ้งพระ ทันสมัยงาน ดี ไอ วาย นะครับ สวยงามแข็งแรงนะครับ อ่า ส่วนราคานั้นไม่แพงนะครับ inbox กันเข้ามาได้ สอบถามเข้ามาได้นะครับ อ่าอันนี้สวยงามนะครับเหมาะสำหรับใช้ในบ้านนะครับพระองค์ไม่ใหญ่มากนะครับ